สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนแรกนะจ้ะ มื้อนี้อาอ้อยสิมาเฮ็ดหมกหน่อไม้ค่ะหมกหม้อค่ะพี่น้อง ใส่หมูสามชั้นนะคะคุณ ผักมีสี่ใบเฮาข้าวเบียร์พร้อมพี่น้อง มีข้าวเบียร์บักพริกสดนะคะ ผักคุณตูแล้วก็หอมสดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเฮ็ดกินนำกันแซ่บๆข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อาอ้อยสิพาเฮ็ดหมกหน่อไม้นะคะหมกใส่หม้อนะคะอาอ้อยเคยหมกใส่ใบตองเฮ็ดกับคุณยายค่ะบัดนี้สิหมกหม้อนะคะ น้องสาวว่าอยากกินหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นว่าซั้น อาอ้อยก็เลยจัดให้เลยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ขุนเครื่อง หมู สามชั้นนะคะ หน่อไม้หน่อไม้นี้ เป็นหน่อไม้เผานะคะเราก็มาเคี่ยนเสร็จเราก็มาต้มน้ำน้ำเฮื่อนออกนะคะเสร็จเราก็มาล้างนะคะ ข้าวเจียวมะหมกค่ะ พริกสดนะคะพี่น้องพริกสด น้ำลายไหลเขาเบียร์นะคะเขาเบียร์ ใส่หลายๆพี่น้องมันจะได้คุยกินนะคะ ผักอีตูมัดหนึ่งหอมสดมัดหนึ่งนะคะ จัดไปนะคะ บัดนี้พ่ออาอ้อยเดี๋ยวมันจะวืบขึ้นนะคะ อาอ้อยจะหมูหมูสามชั้นลงก่อนนะคะ หมูสามชั้นลง หมูสามชั้นลงนะคะ เราจะตามด้วย พริก เดี๋ยวมันจะสุกบ่เท่ากันนะคะพริก อันนี้ของมักของอร่อยนะคะ ที่จริงคือเอาลงพร้อมเกินกันหมดแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่ามีมีลงสุดท้ายคือผักนะคะ ลงข้าวเบียร์เราก็จะตามด้วยผักค่ะอันนี้ก็คือหน่อไม้นะคะ เอาลงเลยค่ะพี่น้องเอาลงเลย อาอ้อยเป็นคนเคียน ภาษาอีสานเคียนค่ะพี่น้อง คำว่าเคียนเคียนหน่อไม้ คือเฮ็ดซับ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 ซอยๆจังซี่ค่ะพี่น้อง ซับซับซอยๆเฮาสิมากินตอนน้อยตอนใหญ่นะคะ โอ้หมอใหญ่เด้นี่พี่น้อง น่ากินไหมคะใส่หมูสามชั้นหลายๆเวลา คุยกินจะได้แซ่บๆ เอาไว้ใส่น้ำปลาแดกแล้วนะคะน้ำปลาร้านะคะ ตามด้วยผงนัวเราก่อนนะคะ น้ำปลาร้าแซ่บด้วยค่ะเป็นมักหน่อยแซ่บหน่อยมักหลายแซ่บหลายนะคะ ใส่น้ำปลาร้า คนไปก่อนค่ะพี่น้อง คนให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนนะคะ อาอ้อยฮ้อนมือ เงียดเงียดเงียดลงไป เป็นแต่แซ่บเลยพี่น้อง ใส่น้ำปลาจักหน่อยค่ะ บ่น้อยหรอกพอดีพอดี เดี๋ยวอ้อยเอาน้ำยานางใส่กับข้าวเบียร์ จักหน่อยหนึ่งเสร็จแล้วก็จะมาเทลงหม้อนะคะแล้วเราก็จะตามด้วยผักนะคะ เสร็จแล้วก็จะ ทิ้งผักไว้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งตอนตักใส่ถ้วยกินนำกันค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องอาอ้อยก็เฮ็ดเสร็จแล้วเด้อค่ะปุ่นแคนดีปานหยัง ปุ่นเหนียวข้าวเบียร์นะคะ น่ากินมาก ตอนหน่อไม้หาก็บ่พ้อ พ้อแต่ตอนหมูเอามันปานนั้นน่ะพี่น้อง ตอนหมูกับตอนบักพริกนะคะ น่ากินมาก ข้างๆกันนึ่งข้าวเด้อพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆ เฮ็ดไฟอ่อนๆค่ะพี่น้อง เฮ็ดไฟอ่อนๆ น้ำมันก็แห้งแล้วเหนียวตุยๆแล้วนะอาอ้อยยัง ยังใส่ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆอยู่เลยนะคะ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรา มาเตรียมพร้อม ท่ากินหมกหน่อไม้นำกันจ้า ค่ะพี่น้องอาอ้อยก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพุ่นพริกโดดพี่น้องเอ้ย คุยกินกับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บจ้า